นี่ค่ะ <coughs> โอ้โห มาพร้อมเสียงดัง เสียงดัง รถซิ่งวัยรุ่นค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาส่องนกอีกรอบนะคะ เดี๋ยวจะปีนตรงเนี้ย ส่องนกเขากัน วันนี้คุณแม่เขาไม่อยู่ แม่นกไม่อยู่ มาแอบดูลูก แอบดูลูกกันเลย นี่ค่ะ มาแอบดูลูกนกกัน ดูลูกนกกัน ตุ๊กกระตุก แม่ไปไหน นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่ของเรามาแต่เก่าก่อน กี่ตัวเนี่ยลูก มีหัวจุกกระจุกกระจุกกระจุก นกเขานี่เขามีลูกทีละ2ตัวเหรอคะ เลยก็จะเห็นคราวก่อนก็2ตัว2ไข่2ตัว อุ้ยมีขนขึ้นแล้วล่ะ อ๋อ เดี๋ยวกล้องไม่ค่อยนิ่งเลย นี่ค่ะ โอ้ยแต่เคาะบ้านเขาบางมากเลยนะคะเนี่ย ต้องค่อยๆ แม่คงออกไปหาอาหารกิน แม่คงออกไปหากินอยู่กันเงียบเงียบนะลูกเนาะ อยู่กันเงียบเลย นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่ของเรามาแต่เก่าก่อน ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บ ตัวเมียตีปีกปั๊บปั๊บ ตัวผู้ขันหลับจูกูจูกู เดี๋ยวไปมีชีวิตใหม่ที่ดีนะลูกนะ ตะกะตูปากยาวเชียว ปากยาวเชียว น่ารักมากลูก น่ารักจริงๆ เหมือนแม่ขี้เกียจเนาะ ทำรังบางๆ แต่ก็ไม่มีอะไรมารบกวนหรอกค่ะ เพราะว่านี่มันก็มีแมวเยอะอยู่ แต่ว่าเขาก็ทำรังฉลาด อยู่ในตำแหน่งที่ว่าดูเหมือนร้อนแต่ไม่ร้อนหรอก ร้อนแป๊บเดียว ตอนนี้เห็นพอดีส่องออกจากในบ้านมาก็จะเห็นแม่เขาจะกางปีกสยายคุมลูกไว้เวลาเขามากกลูกเขา เขาก็รักลูกเขาเหมือนเรารักลูกเรานะเนาะ ลูกเขาตัวน้อย มีชีวิตที่ดีนะลูกนะ เริ่มมีขี้แล้วนะเนี่ย มีขี้น้อยๆเนี่ยที่ปลายนิ้วเนี่ย ที่ปลายนิ้วเราจะเห็นมีขี้ละ น่าจะเป็นขี้นกนี่แหละ ข้างล่างก็จะมีต้นไม้รองรับอยู่ก็จะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ ก็จะพยายามไม่จับเพราะเดี๋ยวกลิ่นเราจะไปทำให้แม่เขาจำลูกเขาไม่ได้เนาะ อ่ะดูใกล้ๆอีกที ซูมมากก็จางเนาะ ซูมมากก็จะเห็นแบบความจาง มุมนี้ เห็นไหมคะ มุมนี้ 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 <laughs> ค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อยเข้าไป ปล่อย ค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อย เพื่อจะได้ ไม่ตกลงมา <laughs> โอเคค่ะ ตึ๊ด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 วันนี้วันที่5นะ สวัสดีค่ะ ส่องนกค่ะ